สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียง สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยก่อนชกครับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ มันครับมาคู่ที่หนึ่งนะครับจรัญเพชรครับปอปัญญาวัฒน์นะครับพบกับเขตตะวันมกชสุพรรณนะครับ เอามาดูทางด้านของจรัญเพชรจรัญเพชรเนี่ยสูงยาวเข่าแหลมนะครับเตะขวาต่อยขวาปั้มตีแทงแหลมดีๆเลยนะครับปลายเขาแข็งแกร่งมากนะครับสำหรับจรัญเพชรนะครับ เอามาดูทางด้านของเขตตะวันครับเขตตะวันเนี่ยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับมวยเตะมวยถีบนะครับฝีมือมวยบู๊ครับมวยบู๊หวดหมัดหนักๆเลยนะครับเร็วครับเร็วแรงมากครับฮึดตลอดเกมนะครับสำหรับเขตตะวันนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบไปทางเขตตะวันมกชสุพรรณนะครับ อ่ะครับมาดูคู่ที่สองนะครับเพชรทักษิณนะครับสอแสงชัยนะครับพบกับทวนทองชอช้างยิมนะครับเอามาดูทางด้านของเพชรทักษิณเพชรทักษิณเป็นมวยฝีมือนะครับบูบูครับหมวดหมัดหนักๆเลยนะครับสำหรับเพชรทักษิณนะครับเอามาดูทางด้านของทวนทองทวนทองเนี่ยเป็นมวยเข่าครับมวยเข่าอาชีพก็ว่าได้นะครับมวยฝีมือครบเครื่องครับสูงยาวเข่าแหลมครับแทงทีไส้แตกเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยออกชอบไปทางทวนทองชอช้างยิมนะครับ มาครับมาดูคู่ที่สามนะครับเสาเอกหวยบางขแหลมครับพบกับโจอี้ครับสิทธิ์พนมทองนะครับเอาดูทางด้านของเสาเอกก่อนเลยครับเสาเอกเนี่ยเป็นมวยขวานะครับมวยเข่ามวยเข่าบูดุดันนะครับปลายแข็งแกร่งมากนะครับเดินติดดีเลยนะครับสำหรับเสาเอกนะครับ เอามาดูทางโจอี้ครับโจอี้นี่เป็นมวยซ้อมสดนะครับซ้อมสดมากครับฝีมือครบเครื่องนะครับวงในไล่แขนดักตีศอกสวนแรงๆนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงดีกว่านะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบไปทางเสาเอกครับกวยบางข้อแหลมนะครับ มันครับมาดูคู่ที่สี่นะครับคู่เอกของรายการนะครับลุงพานุครับแสงบางบารมีนะครับพบกับยอดทองไทยครับกวยบางขแหลมนะครับเอามาดูทางด้านของลุงพานุครับลุงพานุนี่เป็นมวยเข่านะครับบูบูนะครับเดินติดดีครับกล้าแลกกล้าชนกล้าปะทะนะครับเดือดเดือดเลยนะครับสำหรับลุงพานุนะครับ เอามาดูทางด้านของยอดทองไทยครับยอดทองไทยมวยฝีมือครบเครื่องนะครับมวยซ้ายครับหมัดคมๆหนักๆเลยครับศอกตีแรงนะครับรอสวนตลอดเวลานะครับ ส่วนตัวผมนี่ออกชอบไปทางยอดทองไทยนะครับกวยบางขแหลมนะครับ สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกนะครับคู่ที่สี่คู่เอกของรายการนะครับระหว่างลุงพานุครับแสงบารมีนะครับพบกับยอดทองไทยครับขวยบางขแหลมนะครับเลือกรับทันทีนะครับหนึ่งตัวจากช่องทางทีเด็ดมวยเดือดนะครับผม ทางทีเด็ดมวยเดือดก็ให้พี่ๆน้องหมัดมวยเลือดนักสู้นะครับได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ครับให้กับตนเองครับในไฟท์ในแมตช์ต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ